สวัสดีครับ ตรงนี้ก็เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชาย นะครับ มีความเก่านะครับ ผิวหิ้งเลยนะ ผิวหิ้งเลยนะครับเนี่ย คราบเหมือนเอ่อขี้กากขึ้นนะครับ ผิวหิ้งเลยนะ ถ้าใครเคยวางพระไว้นะครับ มีความชื้นหน่อยนะครับ อยู่บนหิ้งพระอะไรพวกนี้นะครับ พิมพ์ใช้ได้นะครับ มีความมาตรฐานเป็นพระหล่อนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์โบราณนะครับ นี่หล่อแบบเบ้ากระดกนะครับ หล่อเบ้ากระดก นะครับ หล่อแบบเบ้ากระดก ไม่ใช่จุดเทก้านชนวนนะ ไม่ใช่นะครับ อ่า นะครับ เพราะปกติก้านชนวนไม่ได้เป็นอย่างนี้ ก้านชนวนเนี่ยที่ผมศึกษามาจะมีในสร้อยสังวานนะครับ จะสร้อยสังวานนะพิมพ์ห้าชาย แต่ถ้าไม่มีสร้อยเนี่ยจะเป็นโบราณหน่อย เป็นยุคแรกเลยนะครับ นี่ร่องรอยการเก็บตะเข็บนะครับ สวยงาม มีความแห้งเก่า